และขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีนี้ครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับเจอกัน2 ทุ่มครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะเริ่มเลยครับ
เริ่มเลยค่ะ
ครับ ดีใจมากครับ แล้วก็เมื่อกี้ได้คุยกับพี่ๆผู้บริหารทุกคนก็บอกว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้จัดอย่างนี้มา 2 ปี 3 ปีแล้วในช่วงโควิดนะวันนี้ก็ได้จัดเต็มที่แล้วคนก็เต็มลานเลย ก็ดีใจที่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ครับแล้วก็ที่ไอคอนสยามวันนี้คือพิเศษมากเพราะว่าเรามีมังกรที่น่าจะเรียกว่ายาวที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้เลยนะก็คือเป็น มังกรที่ยาวประมาณ108 เมตรนะครับซึ่ง การออกแบบเนี่ยอยากให้ทุกคนได้มาทราบนะที่นี่เขาก็จะมีเขียนไว้นะครับเพราะว่า เราได้การออกแบบจากสิงคโปร์นะครับซึ่งประเทศเขาเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองตรุษจีนมาก อันนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากแล้วก็ดีไซน์เขาน่ารักมากนะครับก็มีตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 24 มกราคมนะครับใครที่ยังไม่มีแผนทำอะไรนะครับก็แนะนำให้มา ดูโชว์ที่นี่ได้นะครับผมมีทุกเย็นเลยนะครับผมแล้วก็ได้มากินข้าวได้ใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็คนที่คุณรักที่นี่เลยนะครับที่ไอคอนสยาม
โชว์วันนี้
เมื่อกี้รับบทเป็นเทพแห่งสวรรค์ด้วยในการแบบล่อมังกรหรืออะไร
ใช่แต่ผมรู้สึกเหมือนผมเป็นยิปซัมมาก
โชว์วันนี้เป็นไงบ้างนาย
สนุกสนุกแล้วก็น่าเราไม่ค่อยได้แต่งตัวอะไรประมาณนี้เท่าไหร่ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานอย่างเงี้ยแล้วก็ เมื่อกี้ก็มีควงลูกบอลที่เอาไว้เล่นกับมังกรด้วยก็สนุก
ซ้อมหนัก
ซ้อมซ้อมซ้อมฮะ ไม่ได้ซ้อมหนักแอบคิดอยู่ว่าเอ๊ะหรือเราเอาคาถาที่บ้านที่มีอยู่มาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่เหมือนกัน แต่ก็สนุกดีครับก็พี่ๆทุกคนที่อยู่ในทีมคณะเชิดก็ช่วยกันสอนน่ารักมากเลย
บอกว่าบนชุดเราก็คือเครื่องเพชรอลังการมากค่ะ
ใช่ใช่ครับผม
มูลค่าเท่าไหร่ไงคะ
ไม่ทราบเลยครับเท่าไหร่นะ
เขาบอกว่า
180 ล้าน
180 ล้าน
หรอหรอหรอ
แอบกลัวไหมคะระหว่างแบบแข่งระหว่างการแสดง
ไม่หรอกเราพอเราอยู่การแสดงเราก็เต็มที่บนการแสดงนั่นแหละครับ
จริงๆกลัวคนโฟกัสผิดไหมคะลูก
โฟกัสผิด
โฟกัส
จับกล้อง
ใจสั่น
จับกล้องคนที่พูดคำถามนี้นะ
พี่มองแบบคนผู้โปร
อ๋อเหรอ
นานๆเปิดออกทีเป็นไงฮะ
มันร้อนไงอากาศมันอบอ้าวนิดนึงก็เป็นชุดที่ระบายอากาศได้ดี อะไรนะ
ช่วงนี้พี่หุ่น
ฟิตหุ่นก็นิดนึงคนอารมณ์ดี นั่นแหละครับผม ก็ไม่ได้กินเยอะนะ ก็ได้วิ่งออกกำลังกายได้นู่นได้นี่อยู่ด้วยเรื่อย
เอาเรื่องวิ่งก่อนเราไปเลือกวิ่งยังไงที่นั่นน่ะ
ๆอ๋อคือจริงๆปกติทุกปีผมวิ่งอยู่แล้ว แล้วก็ปี ช่วงใน pandemic โควิดเนี่ยก็เหมือนผมมีอาการบาดเจ็บทางหัวเข่าด้วย แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ได้วิ่งแบบ คือไปต่างประเทศผมจะวิ่งทุกที่เลย ผมชอบผมเป็นคนติดการวิ่งอย่างเงี้ยครับ
จริงๆคือเราวิ่งอย่างนั้นเรามีหลงบ้างไหม
หลงเหรอ ก็มีนะมีช่วงที่สัญญาณหายไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราจัด route เองเหรอว่าจะวิ่งไปบริเวณไหน
ไม่ได้กำหนดเลยก็คือเหมือนวิ่งตามใจชอบแบบหลงไปตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างอะไรก็สนุกดีครับวิ่งแบบไม่ต้องมี plan อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นครั้งแรกที่วิ่งในรอบ2-3ปีที่ต่างประเทศก็แบบโอ้ยเราฟินมากเลยมีความรู้สึกแบบดีมากแล้วก็เลยเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นใน IG นั่นแหละ
คือทุกครั้งเวลานายไปต่างประเทศนายจะต้องหาทางที่จะไปออกกำลังกายไปวิ่งนายอยาก
ใช่
เก็บสถิติไว้เหรอว่าไปประเทศไหนได้วิ่งบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆ ไม่ได้คิดว่าแค่อยากออกไปเสพบรรยากาศที่มันสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่นแหละเป็นคนเสพติดการวิ่งแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เข่าเรากลับมาได้สมบูรณ์หลังจากที่เราเข้ายิมออกกำลังกายทำกายภาพกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละ
จริงๆเจ็บคันถึงขนาดไหนคะมันหมอบอกต้องหยุดไปเลยหรือยังไงคะณช่วงนั้น
ใช่ก็ หยุดเล่นกีฬาทุกอย่างเลยแล้วก็ได้แต่ cardio อย่างเดียวก็
แล้วพอกลับมาวิ่งแล้วเข่ามันโอเคขึ้นมามัน 100%ยัง
ต้องระหว่างช่วงที่หยุดไปก็คือเราเล่นเสริมหัวเข่าอย่างเงี้ย เสริมสร้างกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยครับก็โชคดีก็มันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเข้ายิมแล้วก็ออกกำลังตลอดอย่างเงี้ยครับผมนั่นแหละ
คือต้องทำกายภาพอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่
เป็นการรักษาทาง
ใช่เหมือน เราก็ได้ยินพี่ๆเห็นพี่ๆที่เล่นกีฬามาเยอะเนาะเรื่องหัวต่อข้อเข่าอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องเริ่มสร้างเริ่มดูแลเขาแหละ
อ่ะแล้วในส่วนของเตะบอลเราจะกลับมาเตะได้สมบูรณ์ยัง
<laughs> คิดว่าน่าจะโอเคนะยังไม่ได้มีโอกาสแบบไปลองเตะเลยแต่ว่าอยากกลับมาเตะมากเลยตอนนี้
อ่ะแล้วทำไมเราไม่ชวนเขาไปวิ่งด้วยอะครับ
นั่นแหละ ชวนใครล่ะ
เอาคุณใบเฟิร์นนะคะ
อุ้ย รูปสุดท้ายที่ลงก่อนกลับอะครับ คนคนนั้นนะครับ อะไรนะเอาใบเฟิร์นเหรอ
จริงๆเคย เออเออ
เออ
เคยชวนเขาไปวิ่งไหมคะ
ยังนะยังไม่เคยชวนนะไม่
อ่า
อืม เดี๋ยวลองถามเขาดูเลยกันว่าอยากวิ่งไหม
คือเราเห็นเขาไม่ออกกำลังกายหรืออะไรยังไงคะหรือแบบก็ไม่ได้
เขาก็ออกนะเขาอาจจะซุ่มออกเงียบๆก็ได้มั้งเออไม่ก็จริงๆเราก็ชอบวิ่งอยู่แล้วแหละ
อ่า
อ่า
อืม อย่างเงี้ยสิผมก็เขินนะ
ไม่ได้เงียบก็ให้นายเล่าไงว่าเป็นไงบ้างเอางั้นทริปนี้เป็น
ไม่จริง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 ๆคือไปด้วยกันหรือว่าอะไรยังไง
นี้คะ
ไงบ้างทริปนี้เป็นไงบ้างนาย
ก็
สำหรับพักผ่อน
ก็ดีครับผมไป มีเพื่อนอยู่ที่นู่นด้วยมีพี่ๆผู้ใหญ่ที่อยู่ที่นู่นด้วยก็
อืม อืม
เป็นโอกาสดีไม่ได้เจอเพื่อนมานานด้วยก็บินไปแล้วก็นั่นแหละครับก็ได้ใช้เวลาด้วยกันด้วย
อืม อืม
อืม
เป็นไงฮะการที่ได้ใช้เวลาด้วยกันเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องอะไรเราจะได้คุยกันมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะครับมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ moment ที่มันน่ารักแล้วกันผมก็รู้สึกว่าเออมันน่ารักดีอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือเป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้กันมากขึ้นหลังจากที่แบบเอ้ยเริ่มอีก step หนึ่งหรือเปล่าคะ
ใช่ผมว่ามันก็เป็นปกติของคนที่แบบเริ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะน่าจะแบบต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปเออแล้วบางครั้งมันก็ไม่
อ่า
มันก็เขาเรียกว่าอะไร เหมือนถ้าไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเลยเราก็จะไม่รู้จักกัน
อ่าฮะ
ก็ได้รู้จักกันมากขึ้น
step การพัฒนามันดีขึ้นไหมอ่า
ดีขึ้นนะผมว่าดีขึ้นนะก็
อืม
มัน ก็ดีต่อความรู้สึกทั้งคู่อย่างเงี้ยครับ
อ่า
เออมันก็เลยมี status มีสถานะมีอะไรนี้แล้วหรือยังคะ
ไม่เอาจริงๆไม่ได้คิดเลยเราไม่ได้คิดถึงเรื่องการกำหนดคำว่ามันต้องเป็นอะไรกันแต่รู้สึกว่าการที่เรา เป็นแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันดีต่อความรู้สึกของทั้งคู่เลยก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติแล้วกันแต่ก็ สิ่งที่เรา treat เขาสิ่งที่เขา treat เรามันก็ดีต่อความรู้สึกของเราอยู่แล้วแล้วก็ดีต่อความรู้สึกของเขาอย่างเงี้ยก็คอยถามกันตลอด
อย่าง อย่างวันที่ลงรูปพร้อมกันอะหลายคนก็แบบเอ้ยอาจจะเป็นแบบว่าคิดว่าเออเราแบบตกลงสถานะกันว่าเออใช้คำว่าแฟนแล้วเปล่าก็เลยแบบนัด
ยัง ประกาศ
อืม
กันลงรูปวันนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยวันที่9
ก็เห็นว่าเป็นเลิกษ์ดี
เออ
ตามที่หมอช้าง
เออ
แค่
เป็นเรื่องดีที่เป็นแฟนกันแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ จริงๆก็เราลงเป็นวันเขาเรียกไงลงไปเป็นแบบเก็บ memory ของเราแหละเราก็รู้สึกว่า Instagram ของเรามันไม่ใช่แค่เปิดเป็น Public อย่างเดียวมันก็คือสิ่งที่เป็น privacy เป็นแบบความส่วนตัวของเราเราก็อยาก กลับมาดูแล้วก็คิดถึง moment ที่เราไปเที่ยวกันอะไรอย่างงี้บ้างเงี้ยแล้วก็ เอาจริงๆไม่ได้คิดเลยตอนแรก <laughs> ไม่ได้คิดอะไรเลย แต่ว่าพอไปเห็นคอมเมนต์เห็นคนทักอะไรก็เออเริ่มอ่านแล้วก็เออน่ารักดีน่ารักดี
เป็นไงคะพอลงแล้ว feedback แบบฮือฮามากแบบรูป
ประมาณ
คอมเมนต์เป็นหมื่น
คู่ที่รอคอย
อ๋อ ฮะ
อ่านคอมเมนต์ทันไหม
ได้อ่านคอมเมนต์ไหมคะ
ก็อ่านบ้างขอบคุณแล้วกันขอบคุณทุกคนที่ คอยให้กำลังใจพวกเราทั้งคู่ก็พวกเราก็ได้รับนะครับ แล้วก็ได้อ่านได้ติดตามมาก็ มันดีมากๆเลยแหละครับ มันเป็นกำลังใจชั้นเยี่ยมในการแบบใช้ชีวิตของพวกเราทั้งคู่เลยก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
อย่างรูปคู่รูปแรกหลายคนก็คือรอลุ้นตั้งตาเลยแล้วแบบกดดันไหมว่าเอ้ยทำไมถึงเลือกเป็นรูปนี้อะไรเงี้ยที่ลงรูปคู่กับ ใบเฟิร์น
ไม่ได้กดดันนะเราก็ ลงแบบอยากบันทึกไว้เป็นความทรงจำของเราไม่ได้คิดว่ามันต้องเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างงี้เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ไปที่ไหนไปเที่ยวไหนกันบ้าง สถานที่
อันนี้คือไปพร้อมกันหรือว่าต่างคนต่างกันไป
ทาง
เฟิร์นไปก่อน
เฟิร์นไปก่อนครับเขาก็มีญาติอยู่ที่นั่นด้วยอะไรเงี้ยผม
แล้วจริงๆเจอกันทุกวันไปหรือว่าเจอวันหลัง
นั่นก็เจอบ้างแล้วก็ได้ใช้เวลาส่วนตัวกันบ้างอะไร
ๆระหว่างที่นายลงรูปเดี่ยวอะหลายคนก็เข้าไปเมนว่าอยากเจออยากดูรูปคู่มันกดดันออกมาหรือว่าเรามันต้องแบบ จังหวะไหนดี
ไม่เลยนะ
ที่จะลง
ไม่ได้กดดันไม่ได้อะไรเลยแล้วก็ จริงๆ เวลาถ้าผมไปเที่ยวไม่ได้ทำงานเนี่ยผมก็จะแบบไม่ได้ลงไม่ได้เล่น social ตลอดเราก็รู้สึกว่าเราอยากใช้เวลา moment เก็บประสบการณ์ของเราที่เราไปพักผ่อนให้เต็มที่ผมเชื่อว่าทางเฟิร์นเองก็เป็นแบบนั้นเช่นกันนะ
เขาเป็นตากล้องให้เรามาเขาเป็นตากล้องให้เรามาเพราะว่า
ครับ ก็เป็นครับเป็นครับ
ถ่ายสวยมั้ย
สวยไหมล่ะไปดูใน IG
หมายถึงว่ารูปหรือหมายถึงใบเฟิร์น
รูปที่
รูปหรือใบเฟิร์นคะ
หมายถึงรูปหรือใบเฟิร์นสวยไหมล่ะ
สวยสวยเขาถ่ายสวยด้วยก็เริ่มสอนเขา
เออ
ถ่ายกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ประทับใจไหมครับทริปนี้ครับประทับใจไหม มี moment น่ารักน่ารักไหม
ดีครับมันดีมากมากๆเลยครับ
ได้คะแนนเพิ่มไหมคะ
โอ้ไม่เคยถามเขาเลยนะครั้งที่แล้วบอกว่าจะถามให้ถามไหมยัง
ยังไม่เจอใบเฟิร์นเลยไงเดี๋ยวพี่ถามเผื่อวาเลนไทน์เลยว่าเออจะ
ฮะ หรอหรอ
ขอเป็นแฟนตอนวาเลนไทน์
โอ้
แต่
ไหม
อีกยังหลายวันนะ
ด้วยความที่ ครับ
ที่ไหนวันไหนวัน
เรา
ก็อาจจะแบบว่าเรียนรู้กันมาแล้วประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จดไปแล้วจดไปแล้ว
อืม
อาจจะแบบเราอาจจะรู้ status สถานะกันแต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสพิเศษในการที่แบบเอ้ยเอ่ยปากขอหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อืม อืม
วาเลนไทน์แหละ
เอาจริงๆนะผมว่า ผมยังอยากจีบเขาต่อไปเรื่อยๆเลย
เออ
ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องสถานะหรือเรื่องอะไรแต่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้เขา happy แล้วก็อยากจีบเขาต่อเรื่อยๆเขาน่ารักมากๆเลยครับ
อย่างเราเดินหน้าจีบเขาแบบเนี้ยเราเปลี่ยนคำเรียกกันไหมหรือว่าแบบว่า มันรู้สึกเออแบบ
เออเพราะว่าใบเฟิร์นเขาเรียกเราก่อนหน้านี้ว่าไอ้นาย
เพราะว่าเรา
ที่จำได้
ลองถามเขาดูครับลองถามเขา
แล้วเราพูดเขาว่าอะไรอ่ะ
แล้วเรียกเขาว่าอะไรเออ
ผมตอบไม่ได้ต้องลองถามเขาดู
แสดงว่าเปลี่ยน
แทนกันใช่ไหมคะ
อะไรนะ
มีคำเรียกกัน
อืมก็น่าจะมีนะ
เออ
เวลาคุยกันเสียงมันจะละมุนลงไหม จากเมื่อก่อน
ไม่รู้
เรามีเสียงสองไหมนะเรามีเสียงสองเสียงสามอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่เสียงเขาน่ารักครับเสียงเขาน่ารักอยู่แล้ว
เออ
รักไหมอะไรนะ
น่ารักไปหมด
เหมือนเวลาไปไหนทุกคนก็จะบอกว่าช่วงนี้นายแบบดู happy แบบว่าโลกมันสดใสไปหมดเลยช่วงนี้ที่กองก็แซวเรา
ใช่ใช่ก็
ไม่มีอะไร
ทุกคนดูพี่ๆที่กองก็สนุกสนานอย่างเงี้ยเขาก็รู้จักเฟิร์นแล้วก็เคยทำงานมาก่อนหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกันมาก็ เขา ก็ยินดีนะไปไหนก็ขอบคุณแล้วกันขอบคุณทุกคนที่แบบเหมือนคอยติดตามพวกเราอย่างเงี้ยมันเป็นกำลังใจที่ดีต่อการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตมากๆเลย
จริงๆทุกวันนี้นายยังเขินอยู่มาเพราะคนที่กองเนี่ยพี่แอนเขาก็แซวว่าเราสดใสที่สุดในกอง
ก็เขินนะ เอาจริงๆไม่ค่อยมีอารมณ์เขินเท่าไหร่แต่ว่าพอมาเจอเฟิร์นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็เป็นคนขี้เขินเหมือนกัน
แล้วถ้าอนาคตจะร่วมงานละครอีกกันอีกเรื่องหรือหนังอีกเรื่องมันจะเล่นได้เหรอ
นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกันเลยคิดภาพไม่ออก แต่ก็เคยถามกันนะว่าแบบมันจะเป็นยังไงเนาะอยากรู้กันทั้งคู่
มีคุณชวนออกงานคู่หรือยังนาย
ก็ คิดว่าน่าจะมีนะแต่ว่าแบบเวลาแล้วก็ตารางของเราอาจจะยังไม่ตรงกันตอนนี้ผมก็ถ่ายละครเรื่องแคนซึ่งเดี๋ยวจะปิดกล้องสิ้นเดือนนี้แหละครับมันก็เลยแบบทุกอย่างผมก็จะต้องอัดงานก่อน แต่เดี๋ยวคง ถ้ามีโอกาส ที่เวลาเหมาะสมอะไรก็อาจจะได้ร่วมงานกัน
อีกอย่างหนึ่ง moment ลูกวันเด็กที่ลงแล้วเขาเข้ามาแซวไอ้ยี่
หรอ หยิกนี่คือหยิกอะไรครับ
หยิกแก้ม
หยิกหรือว่าหยิกแก้ม
หยิกแก้มหยิกแก้ม
อ๋อ
น่าหยิกน่าหยิกไง
ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้พูดถึงอะไรเรื่องนี้กันครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปถามใบเฟิร์นให้ รู้ไหมว่าใบเฟิร์นออกงานวันไหนพี่เตรียมตัว
นครสวรรค์เนี่ยวันที่อะไรที่เป็น
โอเคนะ
ตั้งใจจะจีบสักกี่
อะไรนะ
กำหนดไหมคะว่าเราจะจีบไปอีกนานขนาดไหน
ไม่รู้เลยก็อยากจีบไปเรื่อยๆเลยไม่อยากหยุดจีบเลย <laughs> นั่นแหละครับแค่นั้นแหละ
นี่อยู่ในโหมดคนคลั่งรักมากๆเลยใช่ไหมคะ
หรอผมดูคลั่งรักเหรอ
ไหมคะ
อยู่
ไม่รู้รอดูไปเรื่อยๆครับผม
อ่ะโอเคนะ
โอเคค่ะ
อันไหนอวยพรปีใหม่ไอ้ตรุษจีน
อ๋อครับก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับขอให้ตรุษจีนปีนี้นะครับเป็นปีทองของทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนคิดอะไรก็ขอให้สมหวังทุกอย่างเลยนะครับขอให้การงานการเงินแล้วก็โชคลาภเนี่ยไหลมาเทมาไม่หยุดเลยนะครับแล้วก็ขอให้เป็นปีทองของทุกคนในปีกระต่าย 2023 นี้นะครับผมก็ happy วันตรุษจีนครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
โอเค